สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินขนมปัง ซื้อมาจากโฮเฟอร์ ตลาดใกล้ๆ บ้านนี่แหละ มาร์เก็ตใกล้ๆ บ้านนี่แหละ เบิ่ง ข้างในไส้มันสิเป็นจั่งใดแด่พี่น้อง พี่น้องมาชู มาเด้อ มากินนำกัน เบิ่งดู ไส้สิมาไส้อยู่ขาวๆ จักเขาเอิ้นอีหยัง แซ่บอยู่เด้อ เบิ่งสิกินให้เบิ่ง กินจั่งใดให้มันได้อรรถรส กินแบบข้อยนี่ล่ะ แซ่บเนาะ แซ่บ ของมันต้องมีนะพี่น้องเนาะ กิน กิน กินจั่งซี้ก็ต้องปิดสลากไว้ สิผิดมาตรฐานชุมชนบ่ได้ เพราะว่าเขาตั้งใจเฮ็ดคลิปมาดีแล้ว